หลงทำมานานให้เงินพระเสี่ยงบาปมากกว่าบุญ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับอริยทรัพย์ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือไม่ทราบ นั่นคือการถวายเงินแก่พระสงฆ์ ซึ่งจริงๆแล้วอาจเป็นการกระทำที่เสี่ยงต่อการเป็นบาปมากกว่าจะได้บุญ ในช่วงที่ผ่านมาเราคงเห็นข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์บางรูปที่มีพฤติกรรมประพฤติตนไม่เหมาะสมอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องพระสะสมทรัพย์สินเงินทอง พระมีรถหรู พระมีชีวิตอยู่หรูหรา ใช้ของแบรนด์เนม เดินห้าง หรือแม้กระทั่งพบว่ามีเงินในบัญชีหลายสิบล้าน จนถึงหลายร้อยล้าน บางรูปถูกจับได้ว่านำเงินที่ญาติโยมถวายไปใช้ในทางที่ผิด นำไปเล่นการพนันออนไลน์ ซื้อของฟุ่มเฟือยหรือแม้กระทั่งนำไปให้ผู้หญิง สิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนว่า การที่เราถวายเงินแก่พระสงฆ์นั้น แท้จริงแล้วเป็นการสร้างบุญหรือสร้างบาป ที่เป็นต้นเหตุให้พระต้องตกอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงต่อการล่วงละเมิดพระวินัยกันแน่ วันนี้ทางช่องจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้ ว่าทำไมการถวายเงินแก่พระจึงอาจเป็นการสร้างบาปมากกว่าบุญ โดยอ้างอิงจากพระวินัยโดยตรง ท่านผู้ฟังครับ ตามพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ พระภิกษุมีข้อห้ามชัดเจนในการรับเงินทองหรือทรัพย์สินมีค่า ซึ่งเรียกว่าชาตะรูปราชตะสิกขาบท หรือสิกขาบทว่าด้วยการห้ามรับทองและเงิน ในพระวินัยปิฎกได้ระบุว่า โยปนะภิกขุ ชาตะรูปราชตัง อุคันเหยะ วาอุคันหาเปยะ วาอุปนิคิตัง วาสาธิเยยะ นิสักขิยัง ปาจิตติยัง แปลความหมายได้ว่า ภิกษุใดรับเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นรับทองและเงิน หรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้เพื่อตน เป็นนิสักขิยปาจิตตี ซึ่งนิสักขิยปาจิตตีนี้ คือการกระทำที่ต้องสละของนั้น และต้องแสดงอาบัติ ซึ่งถือเป็นความผิดทางพระวินัยที่ร้ายแรงระดับหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาถึงเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม มิให้พระสงฆ์รับเงิน จะเห็นได้ว่า ที่พระพุทธองค์ห้ามนั้น มีเหตุผลหลายประการอันประกอบไปด้วย เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของสมณเพศ พระสงฆ์ควรปลีกตัวจากทางโลก ไม่ยึดติดในทรัพย์สินเงินทอง การมีเงินอาจนำไปสู่กิเลสและตัณหาได้ง่าย เพื่อป้องกันการเกิดโลภะ เมื่อมีเงินความโลภอาจเกิดขึ้นได้ ทำให้พระภิกษุห่างไกลจากเป้าหมายของการบวช นั่นคือการแสวงหาหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ เพื่อรักษาศรัทธาของประชาชน การที่พระสงฆ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทอง ทำให้ประชาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในความมักน้อยสันโดษ เพื่อป้องกันการนำไปใช้ผิดทาง หากพระมีเงินอาจนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่นซื้อของฟุ่มเฟือย เสพสุราเมลัย เสพกามเมถุน ก่อให้เกิดความหลงผิด และผิดพระวินัยร้ายแรง กล่าวถึงตรงนี้ เราท่านทั้งหลายคงยากปฏิเสธได้ว่า เมื่อเราถวายเงินแก่พระโดยตรง นั่นก็เท่ากับเรากำลังนำพาให้พระต้องละเมิดพระวินัยโดยตรงเช่นกัน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการชักชวนให้ท่านทำผิด แทนที่จะเป็นบุญกลับกลายเป็นบาป สำหรับทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ให้และผู้รับ กรณีของผู้รับ คือพระรับเงิน มีคำถามว่า แล้วถ้าพระรับเงิน ท่านจะผิดพระวินัยหรือไม่ คำตอบคือ ผิดพระวินัยอย่างชัดเจน เพราะผิดวินัยปิฎก ข้อชาตะรูปรัชตะสิกขาบท ดังที่กล่าวมาแล้ว การรับทองและเงินเป็นอาบัติ นิสักคียปาจิตตีไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่ในกรณีที่ญาติโยมถวายด้วยเจตนาที่ดี พระก็ไม่ควรรับโดยตรง ในพระวินัยระบุชัดเจนว่าห้ามรับไม่ว่ากรณีใดๆ การอ้างว่ารับเพื่อนำไปทำบุญบ้าง แม้พระบางรูปอาจอ้างว่ารับเงินเพื่อนำไปสร้างวัด หรือทำสาธารณประโยชน์ แต่นี่ก็ยังคงผิดพระวินัย ในพระวินัยไม่มีข้อยกเว้นด้วยเหตุผลนี้ ซึ่งวิธีที่ถูกต้อง หากต้องการนำเงินไปใช้เพื่อกิจของสงฆ์จริงๆ ควรผ่านไวยาวัจกร หรือผู้ดูแลเรื่องการเงินของวัด หรือคณะกรรมการวัด ไม่ใช่ถวายพระโดยตรง มีพระหลายรูปที่อาจบอกว่า การรับเงินในสมัยนี้เป็นเรื่องจำเป็น หรือพระวินัยบางข้อไม่เหมาะกับยุคสมัย แต่นี่ถือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หลอกตนเอง เพราะถูกกิเลสมอมเมา เนื่องด้วยพระวินัยนั้น พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เพื่อให้พระสงฆ์ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่มีข้อยกเว้น หรือผ่อนปลนตามกาลเวลา ในพระปาติโมกข์ คือบัญญัติศีลของสงฆ์ มีการกล่าวเน้นย้ำเรื่องนี้ว่า สิกขาปะทัง สมาทายัง อสัมปันนัสสะ หิสีรัง แปลว่า ผู้ไม่สมาทานสิกขาบท ย่อมไม่มีศีลที่บริบูรณ์ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าการถวายเงินพระนั้น เป็นบาป ทำให้พระต้องผิดศีล และพุทธศาสนิกชนเรา ควรถวายอะไรแก่พระสงฆ์กันเล่า คำตอบคือ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญทานสี่อย่างที่ควรให้แก่พระสงฆ์อันเรียกว่า ปัจจัยสี่ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีพของพระ อันได้แก่หนึ่ง อาหารบิณฑบาต อาหารที่เป็นหลักสำคัญสำหรับการดำรงชีวิต การถวายอาหารเป็นบุญที่ให้ผลทันที เพราะช่วยให้พระภิกษุมีกำลังในการศึกษาและปฏิบัติธรรม สอง จีวรเครื่องนุ่งห่ม ผ้าไตรจีวรผ้าอาบน้ำฝน รวมถึงเครื่องใช้เกี่ยวกับผ้าต่างๆ สาม เสนาสนะที่อยู่อาศัย สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยเช่นกุฏิ วัสดุก่อสร้าง เครื่องนอน อุปกรณ์ทำความสะอาด สี่ เภสัช ยารักษาโรค ยา และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นสำหรับการรักษาเมื่อเจ็บป่วย นอกจากนี้ เราท่านยังสามารถถวายสิ่งของที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและปฏิบัติธรรมเช่น หนังสือธรรมะ พระไตรปิฎก อุปกรณ์การศึกษา เครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่นน้ำดื่ม ไฟฉาย ร่ม เป็นต้น โดยหากท่านมีความประสงค์จะช่วยเหลือวัดในด้านการเงิน เช่นสร้างอาคาร ซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง หรือจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ สามารถทำได้โดยถูกต้องตามพระวินัยดังนี้ การบริจาคผ่านไวยาวัจกร ไวยาวัจกร คือฆราวาสที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องการเงินของวัด การบริจาคผ่านไวยาวัจกร เป็นการกระทำที่ถูกต้องตามพระวินัย บริจาคผ่านคณะกรรมการวัด วัดส่วนใหญ่จะมีคณะกรรมการวัดที่เป็นฆราวาส คอยดูแลเรื่องการเงิน การบริจาคผ่านช่องทางนี้จึงเป็นทางที่เหมาะสม หรือนำไปจัดซื้อสิ่งของที่ต้องการมาถวายโดยตรง แทนที่จะถวายเงินแด่ท่าน สามารถนำเงินไปจัดซื้อสิ่งของที่วัด ต้องการแล้วนำมาถวายได้ การดำเนินการก่อสร้างหรือซ่อมแซมโดยตรง หากต้องการช่วยในเรื่องการก่อสร้าง สามารถจัดการดำเนินการเองได้ โดยไม่ต้องผ่านเงินให้พระ การกระทำเหล่านี้ จะช่วยให้ท่านได้ทำบุญอย่างถูกต้องตามพระวินัย โดยไม่เป็นเหตุให้พระต้องล่วงละเมิดพระวินัยแต่อย่างใด ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ สุดท้ายนี้การถวายเงินแก่พระโดยตรง เป็นการกระทำที่เสี่ยงต่อการเป็นบาปมากกว่าจะได้บุญ เพราะเป็นการนำพาให้พระต้องละเมิดพระวินัย พระพุทธเจ้าทรงห้าม พระภิกษุรับทองและเงินอย่างชัดเจน การที่เรายืนยันจะถวายเงินแก่พระโดยตรง จึงเท่ากับเรากำลังขัดคำสอนของพระพุทธองค์ หากต้องการทำบุญอย่างถูกต้อง ควรถวายปัจจัยสี่หรือสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพและการศึกษาปฏิบัติธรรม หรือหากต้องการช่วยเหลือวัดในด้านการเงิน ควรผ่านไวยาวัจกรหรือคณะกรรมการวัดที่เป็นฆราวาส การทำบุญที่ถูกต้องจะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ผู้ถวายและพระผู้รับ ทำให้พระธรรมวินัยดำรงอยู่ได้ยาวนาน และนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถแสดงความคิดเห็นได้ด้านล่างครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ช่องอริยทรัพย์ Channel ครับ